สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับในช่อง เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ก็วันนี้นะครับ นะพอมีเวลานะครับวันนี้ เรามา เข้าช่วงนะครับเมาส์มอยพระเครื่องนะครับ กันดีกว่า เป็นช่วงหนึ่งที่มี คนถามถึงกันพอสมควรนะครับ สงสัยอยากจะฟังผมโม้นะครับผม เมาส์มอยพระเครื่องนะครับ ก็นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเมาส์มอยเรื่องนะครับเอาเป็นว่านะครับมุมมองของผมนะครับ ระหว่าง พระเก่านะครับกับพระใหม่นะครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ก็จะมานะครับเมาส์มอยให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆผมทำหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับสืบเนื่องมาจากที่ว่านะครับมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ทักไลน์นะครับทักไลน์มาถามพระผมนะครับ มาถามพระผมแล้วตอนนี้เขาเอาพระใหม่มาถามครับ พระปี5กว่านะครับปี5กว่า6กว่าแล้วตอนนี้ผมก็ ตอบไป ว่า ผมไม่ทราบนะครับเพราะเหมือนผมไม่ได้เล่นพระใหม่นะครับผมไม่ได้เล่นพระใหม่ นะครับไอ้คำว่าไม่ได้เล่นพระใหม่นะครับก็คือผม ไม่ได้ศึกษานะครับผมไม่มีข้อมูลครับไม่ใช่ว่า ผมจะหยิ่งจะอะไรนะครับคือผมไม่ได้ศึกษาไม่มีข้อมูลครับ ผมก็เลยบอกผมไม่ได้เล่นพระใหม่นะครับก็ กลัวเพื่อนๆพี่ๆที่คุยไลน์กับผมเขาจะเข้าใจผิดนะครับก็เลยนะครับ มาเมาส์มอยนะครับในมุมมองระหว่างพระเก่าพระใหม่นะครับส่วนตัวของผมนะครับ คือผมไม่ได้ว่าพระเก่าดีหรือพระใหม่ดีนะครับก็คือว่าเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังแล้วกันนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าผมไม่มีข้อมูลครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ๆพระใหม่นะครับนี่ครับเอาง่ายๆครับปี57นะครับผมเนาะปี57นะครับ นี่ครับพระใหม่ครับ พระใหม่สำหรับผมนะครับก็คือปี5ขึ้นมานะครับปี4กว่าปี5ปี6นะครับ4กว่าปี50ขึ้นมานะครับเนาะผมถือว่าเป็นพระใหม่นะครับ ที่ผมไม่มีข้อมูลพระเพราะอะไรนะครับ ก็คือพระใหม่ครับเนาะเขาจะมีนะครับเขาจะมีพิมพ์นะครับที่ต้องดูนะครับ มีพิมพ์ที่ต้องดูแล้วก็มีโค้ดครับเพื่อนๆพี่มีโค้ดนะครับ แล้วก็มีจุดตรงนั้นตรงนี้นะครับด้วยความที่เราไม่มีข้อมูลนะครับเนาะ แล้วก็โค้ดเนี่ยนะครับ มีโค้ดมีอะไรนี่ครับทำให้ผม เพราะพระใหม่บางรุ่นนะครับ พระใหม่บางรุ่นนะครับเพื่อนๆพี่ๆอย่ามองว่าไม่มีเกนะครับพระใหม่บางรุ่นที่มีราคาเล่นหามีเกนะครับ และเราไม่มีข้อมูลเราก็ไม่อยากจะตอบส่งๆนะครับผมนี่ครับเขาจะมีโค้ดนะครับกำกับนะครับ อันนี้ก็โค้ดเลเซอร์นะครับประมาณนั้นนะครับเนาะจะมีโค้ดนะครับความคมนะครับ เขามีจุดดูครับนะ รอยตัดก็คนละยุคกับ ยุคพระเก่านะครับผม นี่ครับดูเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณพี่ นี่ครับรอยตัดนะครับ ไม่ค่อยซูม นี่ครับคนละยุคนะครับ แป๊บนึง อันนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะครับ รอยตัดเขา นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับรอยตัดเขานะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับก็เครื่องไม้เครื่องมือครับ เครื่องไม้เครื่องมือการทำเขาคนละยุคกันนะครับยุคนู้นกับยุคนี้นะครับอันนี้ปีนะครับ57ครับเพื่อนๆพี่ อันนี้ปีนะครับผมเอาเหรียญไม่ค่อยนี่มานะครับแต่เอาแบบเน้นดูง่ายนะครับเพื่อนๆพี่ อันนี้ปี17ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไหลเงินนะครับก็ไหลเก่านะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพราะอะไรเพราะเครื่องไม้เครื่องมือเขาคนละยุคกันนะครับผมนะครับ นี่ครับแล้วผมจะมาเล่านะครับว่า ในมุมมองของผมนะครับสำหรับผม พระเก่าพระใหม่แล้วทำไมผมไม่เล่นพระใหม่นะครับ <coughs> ก็มาเล่าเม้ามอยให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับก็ไม่ได้ว่าเก่าดีนะครับหรือใหม่ดีนะครับก็เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับก็คือส่วนตัวนะครับผมชอบอะไรเก่าๆนะครับผม อะไรเก่าๆนะครับผมก็ ชอบของเก่านะครับก็ขนาดผมอยู่กรุงเทพนะครับเนาะ สยามพารากอนนะครับเปิดมาตั้งนานผมไม่เคยไปเดินสักครั้งเลยนะครับไอพวกไอคอนสยามเนี่ย ไอคอนสยามนี่ก็อยู่ตรงวงเวียนใหญ่เนี่ยใกล้บ้านผมมากผมก็ไม่เคยไปเดินนะครับ อะไรใหม่ๆผมไม่ค่อยจะ อยากไปนะครับแต่พวกเมืองเก่าอยุธยานะครับ ปทุมวัดเก่าๆอะไรอย่างนี้ครับปทุมพวก สุโขทัยกำแพงเพชรผมไปบ่อยนะครับผมชอบไปอย่างนั้นนะครับ ก็คือเป็นความ ชอบส่วนตัวผมนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับด้วยความที่ผมชอบของเก่านะครับนี่ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบสะสมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่ครับสแตมป์ครับ นะครับนี่สแตมป์เก่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ ด้วยความที่ผมชอบของเก่านะครับผมไม่ได้ว่าเก่าใหม่หรือดีนะครับเป็นคนที่ผมชอบของเก่าอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบสะสมก็สแตมป์นะครับผมสแตมป์เก่าครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ ก็ดูเล่นๆนะครับวันนี้พอมีเวลานะครับ นี่ครับนี่ครับสแตมป์เก่านะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ครับสแตมป์เก่าผมก็สะสมนะครับ ตั้งแต่สมัยนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ครับสแตมป์ต่างประเทศนะครับนี่ครับ ก็ เนาะด้วยความที่เราชอบของเก่านะครับ นี่ครับ ก็มีนะครับเนาะ ใครชอบก็แบ่งปันไปได้นะครับก็แบ่งปันไปนะครับก็เลยดูว่างๆโบๆนะครับผม นี่ครับ ก็คือส่วนตัวผมชอบของเก่าอยู่แล้วนะครับเนาะสแตมป์ก็สแตมป์เก่าก็เลย ทำให้เราชอบของเก่านะครับ และตอนนี้ครับมาเรื่องพระนะครับ ที่ทำให้ผมเล่น พระเก่านะครับเพราะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมสะสมนะครับเพราะศรัทธานะครับ มีพาณิชย์บ้างก็เพราะเวลาเรามีนะครับเรามีซ้ำแล้ว นะครับเรามีแล้วนะครับมีคนถาม แล้วก็แบ่งปันแล้วก็ปล่อยไปนะครับประมาณนี้นะครับคือเราไม่ได้ผมอะไม่ได้เล่นพาณิชย์นำหน้านะครับผมสะสมศรัทธาครับ แล้วก็มีแบ่งปันด้วยความที่มีแล้วนะครับมีเยอะแล้วนะครับ แล้ว พระเก่าครับเนาะพระเก่า นะครับ ยุคนู้นครับเพื่อนๆพี่ยุคนู้นครับ พระจะสร้างนะครับ ต้องมาจากนะครับหลวงพ่อนะครับคุยกับลูกศิษย์นะครับ ผู้อุปถัมภ์วัดนะครับว่าจะสร้างนู่นสร้างนี่นะครับผม สร้างนู่นสร้างนี่นะครับ ก็ถึงสร้างพระมานะครับแล้วก็ จำหน่ายเอาเงินไปสร้างโบสถ์นะครับสร้างเมรุสร้างวัดสร้างกุฏิสร้างศาลานะครับผม มันเป็นอย่างนั้นนะครับพระยุคเก่าก็คือเจตนาการสร้างเขาบริสุทธิ์ครับ นะครับ นี่ครับเราสะสมเพราะศรัทธานะครับเจตนาการสร้างเขาบริสุทธิ์นะครับเราก็เลย ศรัทธานะครับแล้วเราก็เก็บนะครับ แต่นะครับ พระใหม่ครับ นะครับเพื่อนๆพี่ก็เห็นนะครับใครก็ไม่รู้ครับเกี่ยวกับวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมาสร้างนะครับ แล้วก็เอาเงินให้วัดนะครับที่สร้างกันนะครับผมเรียกว่านายทุนแล้วกันนะครับนะ เอามาสร้างแล้วก็เอาเงินจะ หักนู่นหักนี่จะให้วัดนะครับ ก็ไม่รู้เขาให้เท่าไหร่นะครับนะล้านหนึ่งสมมุติได้ล้านหนึ่งเขาให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเห็น ส่วนมากคนสร้างพระจะรวยครับ นะ ไม่รู้ว่าให้เท่าไหร่ครับแต่เขารวยครับ นะครับ มันก็เลยดูเจตนาการสร้างนะครับเพื่อนๆพี่มันก็เลยดูอย่างที่บอกนะครับเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันบริสุทธิ์จริงไหมนะครับเนาะ นะครับ แล้วพระครับ พระเก่า พระเก่าพระเก่านะครับ เขาจัดพิธีครับเขาเสกนะครับ เขาเสกนะครับเขาไม่ได้ว่า เขาเสกต้องเต็มที่นะครับถึงจะจัดจำหน่ายนะครับ เผลอๆเสกเสร็จมีลองให้ดูกันตรงนั้นนะครับเพื่อนๆพี่อาจจะได้ยินนะครับเอาปืนมายิงนะครับ รุ่นปืนตรงปืนแตกก็มาจากประสบการณ์การยิงปืนนั่นแหละครับเนาะมีประสบการณ์แต่พระใหม่ครับ มีการจัดสร้างครับพระไม่รู้อยู่ไหนนะครับพิธีอะไรยังไงก็ไม่รู้ครับแต่ใบจองออกแล้วครับ นะ บางทีซื้อขายใบจองกันครับราคาขึ้น นะครับเหมือนหุ้นเลยครับเนาะไม่ใช่พระแล้วครับหุ้นครับ นะครับบางทีบางรุ่นก็แป๊กนะครับบางรุ่นก็ ใบจองจองไป10,000นะครับจองเป็นลังนะครับ10,000ก็ขึ้นมา30,000พระยังไม่ออกเลยครับ นะครับมันเป็นอย่างนั้นครับเพื่อนๆพี่คือเจตนาการนะครับ การสร้างนะครับเนาะ นะครับ แล้ว อันนี้ก็คือการสร้างนะครับเนาะการสร้างอันนี้ก็พระกับลูกศิษย์นะครับผู้อุปถัมภ์วัดนะครับ อันนี้ก็เป็นนายทุนนะครับเนาะอันนี้วิธีการสร้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าพระเก่าจบ ดูจบง่ายกว่าครับ เพราะอะไรครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ดูครับพิมพ์นะครับ ขอบตัด ธรรมชาติ ของพระปี117ครับธรรมชาติความเก่าก็ไหลเงินเก่าครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลงกล้องดีกว่านะเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ แล้วเครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่บอกไปนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเขาเป็นเครื่องปั๊มสมัยนั้นนะครับยุคนั้นนะครับผม ถึงว่านะครับ ถึงว่าเพื่อนๆพี่ๆอาจจะแบบ บล็อก สมมุตินะครับ มีคนคิดไม่ดีนะครับบล็อกรุ่นนี้ไม่ได้ทำลายนะครับสมมุตินะครับไม่ได้ทำลายนะครับไม่ได้ทำลาย จะทำสมมติรุ่นคือเหรียญนี้เป็นเหรียญดังนะครับบล็อกไม่ได้ทำลายนะครับ อาจจะทำเก๊เอามาปั๊มใหม่นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆดูปั๊มใหม่นะครับสมมุตินะครับเป็นรุ่นเดียวกัน ปั๊มใหม่ครับ ทำได้หมดครับเนาะเพราะเป็นบล็อกตัวเดิมนะครับทำได้หมดนะครับอาจจะเครื่องมือยังเครื่องเดิมยังอยู่นะครับทำได้หมดครับแต่เพื่อนๆพี่ดู ธรรมชาติของพระปี17นะครับพระ50ปีครับนี่ครับ เพื่อนๆพี่ดูความเก่าของพระ50ปีครับ สิ่งที่ทำไม่ได้คือธรรมชาติครับนี่ครับ นี่ครับดูกระไหลเงินเก่าครับจนแห้งนะครับไม่มันนะครับแล้วก็มีนี่ครับ เอาบล็อกมาทำนะครับ สมมุติว่าเขาไม่ได้ทำลายบล็อกนะครับ เอาบล็อกมาทำใหม่แล้วเพื่อนๆพี่ดูสมมุติเหรียญด้วยกันนะครับแต่เนื้อหาประมาณนี้ นี่ครับ ถ้าเขาปั๊มมาใหม่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วปั๊มพศว่าปี17อ่ะปี17แล้วเพื่อนพี่ดูเนื้อหาประมาณนี้ เพื่อนพี่ว่าจบไหมครับ นี่ครับ สิ่งที่ หลายๆคนเขาพยายามจะบอกนะครับธรรมชาติครับ ที่ปลอมทำได้ทุกอย่างครับแต่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆพี่ สมมุติเขาเอาเสื้อนะครับ ที่ทำมาเสื้อเก่า10ปีนะครับถึงไม่มีคนใส่ก็ช่างนะครับ10ปีครับแขวนไว้แล้วเขามาขายเพื่อนๆพี่ครับเขาบอกว่าเสื้อใหม่ เพื่อนๆพี่เชื่อไหมครับ มันมีธรรมชาติความเก่าของเส้นด้ายนะครับธรรมชาติความเก่าของสีครับสีเสื้อนะครับมันจะซีดครับ นะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับสิ่งที่เขา หลายๆท่านนะครับคนเล่นพระดีๆหลายๆท่านเขาจะพยายามสื่อนะครับว่าธรรมชาติครับมันปลอมกันไม่ได้นะครับ นี่ครับจบไหมครับ ที่ผมว่าพระเก่าจบง่ายเพราะอย่างนี้นะครับและเจตนาการสร้างที่บอกไปแล้วนะครับ มันก็ดูยังไงนะครับ แต่ถ้านะครับ พระใหม่นะครับ ข้อดีที่เราเห็นกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านอาจจะไปนั่งร่วมพิธีนะครับเห็นกระตาว่าเสกอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ กระตากระเสกก็โอเคนะครับ แต่ที่ผมเคยเห็นครับ ที่ผมเคยเห็นเนาะ ก็ไปบ้านแฟนนะครับเป็นวัดแห่งหนึ่งแล้วครับนะครับวัดดังครับดังเรื่องพระพุทธนะครับ เขาก็จัด พิธีเขาไม่ได้จัดพิธีหรอกเขาเปิดจำหน่ายนะครับเขาเปิดจำหน่ายพระ ที่ว่า เสก9ที่9หลวงพ่อนะครับก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อคูณเขายังอยู่นะครับ ไปบ้านแฟนนะครับดังพระพุทธนะครับเนาะตั้งแต่หลวงพ่อคูณยังอยู่เขาก็มีรูปนะครับ เขามีรูป ที่ไปหาหลวงพ่อทั้ง9องค์นะครับ มีรูปครับ ว่าให้หลวงพ่อเสกนะครับ ก็มีสายสิญจน์คล้องๆนะครับเพราะว่าหลวงพ่อก็นั่งเสกนะครับมีอยู่9รูปนะครับ9หลวงพ่อแต่ผมงงที่ว่า พระที่เอาไปให้หลวงพ่อเสกมีประมาณ 4-5 ลังครับเพื่อนๆพี่ลังไม่ใช่ลังใหญ่นะครับพี่ ลังเล็กๆครับ ไม่ได้ลังใหญ่มากนะครับลังเล็กๆครับ9หลวงพ่อนะ ที่เขาซุ้มเปิดจำหน่ายอยู่ตรงหน้าที่เข้าไปกราบไหว้ครับ มีอยู่ประมาณ9รูปเนาะ9หลวงพ่อสมัยยุคหลวงมียุคหลวงพ่อคูณที่ยังอยู่ครับมีรูปหลวงพ่อคูณด้วย นะครับ ก็มีที่แปลกใจก็คือพระไปให้เสก ก็ไม่เยอะครับ 4-5 ลังนะครับก็มีหลายรุ่นนะครับก็ 4-5 ลังแต่ เปิดจำหน่ายเป็นปีก็ไม่หมดสักทีครับ ผมก็เลยงงว่าที่เอาไปให้หลวงพ่อเสกอะ แค่นั้นถ่ายรูปมาแล้ว ปั๊มอะ ปั๊มเรื่อยๆหรือเปล่า ปั๊มขายเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเราไม่ได้อคตินะครับเราคิดเองได้นะครับเนาะ แล้วตอนนี้มา อันนี้ที่เป็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับแล้วก็เกิดการสงสัยนะครับ แล้วอันนี้มาพระใหม่ ถ้าเราไปดูที่ เราไปร่วมพิธีเสกเพราะมันเป็นพระใหม่เนาะก็คือเราเกิดทันนะครับเราไปร่วมพิธีเสกเราเช่ามาโอเคจบ แต่ครับ ถ้าเป็นพระใหม่อย่างนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆพี่ ผมเคยเห็นนะครับที่เขาโปรโมทกันนะครับว่าทำมีแบบถ่ายภาพถ่ายเพิ่มนะครับทำลายบล็อกนะครับ ทำลายบล็อกทำลายแม่พิมพ์นะครับผมแล้วก็มีแค่นี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง ปั๊มอะไรนะครับเนาะที่เปิดจำหน่ายนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องปั๊มมาเรื่อยๆนะครับที่เขาทำลายบล็อกแต่ครับ ผมก็ยังมีข้อสงสัยนะครับ คือทำลายบล็อกจริงครับ แต่การแกะสมัยนี้ครับเป็นคอมพิวเตอร์ครับแล้วคอมพิวเตอร์เขา save ได้ครับเขา save งานได้นะครับ คอมพิวเตอร์ครับเพื่อนๆพี่แล้วเครื่องไม้เครื่องมือการแกะเป็นยุคสมัยนี้ครับนะ แล้วเครื่องปั๊มก็เป็นยุคสมัยนี้ครับ ทำลายจริงครับ ทำลายหมดไม่หมดไม่รู้ครับทำลายถึงให้ทำลายหมดนะครับแต่เครื่องไม้เครื่องมือเขาทำก็สมัยนี้ครับเป็นการทำจากคอมพิวเตอร์ครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้ว นี่ครับจะทำอีก ไม่ได้แหละครับ เนาะ เพราะเครื่องไม้เครื่องมือการสร้างยังอยู่ครับยังอยู่ในยุคสมัยนี้ครับยังหาได้ครับ นะครับ เนี่ยอ่ะเพื่อนๆพี่ดูโค้ดเลเซอร์นี่ครับอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ เนาะก็ใช้คอมยิงอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ คือเครื่องไม้เครื่องมือการแกะก็ยังอยู่ครับคอมพิวเตอร์แกะก็ยังอยู่นะครับเครื่องมือปั๊มก็ยังอยู่นะครับ แล้วครับสิ่งที่ผมกลัวอีกอย่างหนึ่งครับ พระใหม่นะครับ คือ เขาไม่มีธรรมชาติให้เราดูครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับยังไง ก็เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ปี57ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่านะครับปีนี้ปี65นะครับ8ปีเพื่อนๆพี่ว่าถ้าเขามีบล็อกนี้ครับแล้วเขาปั๊มวันนี้ปั๊มเดียวนี้เพื่อนๆพี่ลองมาเทียบดูครับ แทบไม่ต่างครับ นะครับ วางไว้กับลมข้างนอกสัก 2-3 วันครับไม่ต่างครับ แทบไม่ต่างเลยดูไม่ได้ครับดูธรรมชาติไม่ได้เลยครับ นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ว่าพระใหม่ไม่มีเก๊อะไรเนี่ยมีนะครับรุ่นไหนที่มีราคานะครับมีเก๊นะครับ มีเก๊นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเชื่อผมครับเรื่องเงินเรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะครับ นี่ครับมันดูธรรมชาติความเก่าไม่ได้ครับที่ผมกลัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ปีนะครับ57เหมือนกันครับเนี่ย นี่ครับ ดูผิวนะครับยังเป็นกระจกอยู่เลยครับเนี่ยสะท้อนแป๊บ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 เนี่ยครับ เนี่ยปี57นะครับเพื่อนๆพี่ว่าถ้าปั๊มเดี๋ยวนี้นะครับ พี่เพื่อนพี่ดูออกไหมครับ นี่ครับ กลับอย่างนี้ครับอ่ะ อันนี้17ครับเนี่ย ถ้าปั๊มวันนี้นะครับปล่อยทิ้งไว้สักวันสองวันเพื่อนพี่ว่าอันไหนนะครับนะดูครับเนี่ย นี่ครับสิ่งที่ผมกลัวนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นพระใหม่นะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเก่งมันยิงนะครับไม่ใช่นะครับ คือเราไม่รู้นะครับเราก็บอกไม่รู้นะครับเราไม่ได้เล่นพระใหม่นะครับ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับแล้วนะครับ ธรรมชาติพระใหม่นะครับธรรมชาติพระใหม่ไปแล้วนะครับก็ธรรมชาติพระเก่าครับ ที่บอกนะครับ อันนี้ครับเนาะ อันนี้ก็ไหลเงินเก่าครับเนี่ย นะครับเนี่ยเป็นความเก่าของกระไหลเงินนะครับขอบตัดก็ นะครับ ก็บางคนก็ดูบางคนก็ไม่ดูก็แล้วแต่ความสะดวกครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วแต่ เลเวลเลยครับเนาะแล้วแต่เลเวลใครเลเวลมันเลยนะครับ อ่ะ กระไหลเงินไปแล้วนะครับก็มา กระไหลทองมั้งครับมา นี่ครับ นี่กระไหลทองเก่า อันนี้ปีนะครับ39นะครับเนี่ยกระไหลทองเก่านะครับเงินเก่าไปแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับทองเก่าครับเห็นไหมครับ จะแห้งครับเพื่อนๆพี่30ปีครับประมาณนะครับ 20-30 ปีนะครับเห็นไหมครับ จะมีคราบไข่ความเก่านะครับกับนี่ครับ นี่ครับบีบบีบบีบเลยครับเห็นครับ นี่ครับ พระเก่าที่ผมบอกว่าจบคืออะไรครับเขามีธรรมชาติให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ยขอบตัด นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับกระไหลทองอ่ะ เงินไปแล้วทองไปแล้ว มาลมดำบ้างดีกว่า นะครับ นี่ลมดำเก่า พอดิ่งย้อนยุคนะครับเนาะปี17เหมือนกันนะครับนี่ลมดำ นี่ดูตาท่านนะครับเห็นไหมครับเนี่ยลมดำเก่าครับ ความแห้งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แห้งคมชัดนะครับเครื่องไม้เครื่องมือการแกะของยุคนั้นครับ นะครับ เส้นขนแมวเห็นไหมนะครับเส้นเสี้ยนในพื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนในพื้นผิวนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือการปั๊มในยุคนั้นนะครับ นี่ครับ ดูพระใหม่ เห็นไหมครับ เนี่ยบิ๊บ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 นะครับเนี่ยอย่างว่านะครับเครื่องไม้เครื่องมือของทันสมัยเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะวิบวิบนะครับเป็นกระจกเลยครับเนาะนี่ครับนี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติของเครื่องไม้เครื่องมือการสร้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไหลครับ นี่ครับลมดำนะครับเนี่ยดูนะครับเส้นเสี้ยนแล้วก็พื้นผิวเห็นไหมครับคนละเรื่องกันเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้จะวิบๆนะครับดูอันนี้ครับ เห็นไหมครับจะแห้งนะครับนี่ ลมดำเก่านะครับ นี่ครับความคมของตัวหนังสือนะครับแล้วก็การขึ้นแม่พิมพ์ของยุคนั้นนะครับ นี่ครับเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับ นี่ครับขอบตัด สิงนะครับอุ้ย นี่ครับความคมของสิงนะครับผม นี่ครับ ผมถึงว่านะครับเพื่อนพี่ๆนะครับ พระเก่านะครับเขาจบกว่าที่เรื่องนี้แหละครับธรรมชาติครับที่ทำให้เขาดูนะครับ จบนะครับผม นะครับ อันนี้ก็มาอีกสักเหรียญก็ได้ครับเนาะ เป็นกระไหล เงินเก่าอีกองค์นะครับเป็น องค์นี้ผมก็ว่าท่านเก่งนะครับเป็นสาธมิกหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มครับ นี่ครับเห็นไหมครับกระไหลเงินเก่านะครับจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นี่ครับ ขอบตัดนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือยันครับเนี่ย นี่ครับความวาวก็จะไม่มีครับที่เราดูโลหะกันบ่อยๆนะครับฟ้าหล่อโบราณเห็นไหมครับ ฟ้าเหรียญนะครับเขายังไม่วาวเลยครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ มา ไหนๆก็มาแล้วองค์สุดท้ายนะครับ ไหนๆก็หยิบมาแล้วนะครับ อันนี้ครับ หลวงพ่อแช่มนะครับผมเห็นไหมครับนี่พื้นผิวนะครับ อันนี้ปีอะไร อันนี้ปี31นะครับผม นี่ครับปันดอนเยหอมนะครับ นี่ครับขอบตัดนะครับ หลวงพ่อจวนปีอะไรเมื่อกี้ลืมดูนะครับ21ครับปี21นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับเนาะเมาส์มอยพระเครื่องนะครับเนาะ พระเก่าพระใหม่นะครับในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับเนาะมาเมาส์มอยให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ ก็เพื่อที่จะสื่อที่ว่านะครับที่มีคนเข้ามาถามเรื่องพระใหม่นะครับแล้วผมตอบไปว่า ผมไม่ได้เล่นพระใหม่นะครับเนาะก็ด้วยที่ความผมไม่ได้เล่นแล้วผมไม่มีข้อมูลนะครับ ผมก็เลยมานะครับ มาเมาส์มอยมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คือพระเก่าพระใหม่ในมุมมองผมนะครับ เพื่อนๆพี่ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเก่งพรพ่อโสธร เก่งพรพ่อโสธรกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ